เสียงเมืองค่อยๆจางไป เหลือเพียงความเงียบที่แผ่วเบา เหมือนใจคนที่หยุดวิ่ง หลายคนเคยรู้สึกไหม แม้จะนั่งเงียบอยู่ แต่ข้างในกลับยังไม่สงบจริงๆ เหมือนร่างกายหยุด แต่ใจยังไม่ยอมวาง เรามักคิดว่าความสงบคือจุดหมายของการปฏิบัติ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า หลุดพ้นมีหลายทาง บางคนหลุดเพราะสมาธิ ใจสงบจนกิเลสคลาย อีกบางคนหลุดเพราะปัญญา ใจเห็นตามจริงจนวาง ลองนึกภาพคนสองคน คนแรกนั่งนิ่ง หลับตา ลมหายใจเรียบเย็น อีกคนยืนอยู่กลางตลาด แต่แววตาเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ทั้งคู่ดูสงบ แต่ความสงบของพวกเขาไม่เหมือนกันเลย เมื่อพระองค์ตรัสถึงวิมุตติ 2 เจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ ไม่ได้หมายถึงสองเส้นทางที่ต้องเลือก แต่คือสองแนวทางที่บรรจบกันตรงใจที่พ้นจากพันธนาการ บางคนเริ่มจากสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อกิเลส ความหลุดพ้นจึงเกิดชั่วขณะ เหมือนคลื่นสงบลงในทะเล แต่ถ้าไม่มีปัญญา คลื่นลูกใหม่ก็พร้อมจะกลับมา บางคนเริ่มจากปัญญา ไม่ต้องรอให้สงบก่อนจึงเข้าใจ เพียงเห็นทุกสิ่งตามจริงว่ามีเกิดมีดับ ใจที่เคยดิ้นก็วางเองโดยไม่ต้องบังคับ พระองค์จึงแยกไว้เพื่อให้เราเห็นว่าหนทางหลุดพ้นไม่จำกัดรูปแบบสำคัญคือเหตุแห่งหลุดไม่ใช่ท่าทางของผู้หลุด แต่คำถามหนึ่งยังค้างอยู่ ใจของเราที่เงียบนี้เป็นความสงบหรือเป็นเพียงการหลบหนี และเราหลุดด้วยสมาธิหรือด้วยปัญญากันแน่ อีกโลกหนึ่งของการหลุดพ้นคือใจที่สงบจนไร้แรงยึด เสียงลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้ เหมือนใจที่ค่อยๆคลายจากความคิดทั้งหลาย เมื่อใจไม่ต้องผลักไม่ต้องดึงอะไร สิ่งที่เหลือคือความนิ่งที่อ่อนโยน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจโตวิมุตติคือความหลุดพ้นด้วยใจ ใจที่ไม่ถูกกิเลสผลักให้ดิ้น ไม่ถูกตัณหาลากให้แสวง และไม่ถูกอวิชชาปิดบังให้ไม่เห็น แต่ใจสงบไม่เท่ากับใจหลุด หลายครั้งเราคิดว่าแค่เงียบก็พอ แต่ความเงียบที่เกิดจากการกดไว้ย่อมไม่ต่างจากเงาที่สั่นในน้ำ ดูนิ่งแต่ข้างใต้ยังไหวอยู่ตลอดเวลา